อันโย สวัสดีค่ะทุกคน เห็นอะไรแปลกใหม่ตรงหน้าไหมเอ่ยเทเดนี่นะคะทุกคน อันนี้คือ skin ตัวใหม่นะคะ แต่ถ้าใครอยากเล่น skin ตัวเนี้ยหรือใครไม่มี Robux นะคะ ก็คือแบบไม่ให้เติมก็เสียใจด้วยนะทุกคนเพราะว่าบางคนอาจจะไม่ได้เล่นเพราะว่ามันต้องซื้อด้วย Robux เนาะคือ นี่นะคะ skin ที่เราซื้อไปมันเพิ่งอัปเดตมานะคะ แต่ว่า V เนี่ยเรายังไม่ได้นะคะ แต่คือเหลือแค่ตัวเดียวเองก็คือ V นะ นี่มีลูอี้มีบอร์ด มียาต้า มีแดซโซแดซโซแล้วก็ V แต่เราไม่มีนะ อันนี้คือเป็น skin เก่านะทุกคน คือเราจะบอกว่ามันจะมีแอตโตวีเชลลี่ แล้วก็เพเบิลสเปาอันนี้คือเป็น skin ตัว main นะคะทุกคน และเราก็จะบอกอีกด้วยนะคะว่า คือ skin นี้ทำอะไรได้บ้างอะไรยังไง เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยค่ะว่า skin พวกเนี้ยทำอะไรกันได้บ้าง ค่ะค่ะงั้นหนูขออัดคลิปก่อนแล้วกันนะค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมารีวิว skin ให้ดูเลยนะคือมันมีหลายตัวแต่เราอาจจะไม่ได้รีวิวแบบ V นะคะ เพราะว่า ก็คลิปนี้เราขอพูดตรงๆนะ เพราะว่า V เราไม่มีเนาะเราก็อาจจะไม่ได้รีวิว skin V นะทุกคน ก็ขอโทษด้วยนะคะ ทุกคนที่เราไม่มี V เนาะเดี๋ยวเราจะเอาตัวแรกก่อนละกันลูอี้นะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะว่าลูอี้เป็นยังไงบ้าง มาลูอี้นะคะ skin เดี๋ยวให้ดูนะ skin ของลูอี้ซึ่งเราเติมไปประมาณแบบ คือน่าจะแบบแพงอยู่นะทุกคน เพราะว่ามันต้องแบบ145 Robux อะไรประมาณเนี้ย ก็คือ เงินที่เราเติมนะครับ200 บาท Robux 400 ก็คือเท่ากับเงิน 200 บาทเลยนะทุกคน คือแบบมันก็แพงอยู่นะทุกคน แต่ถ้าใครแบบเป็นสายเติมอะไรแบบเนี้ย เงินเยอะอะไรแบบเนี้ยก็อาจจะแบบไม่น่าจะแพงอะไรประมาณนี้แหละ แต่คือ200มันก็แพงอยู่แล้ว 400คือมันก็คุ้มมาก คือ 145 Robux ไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรได้ เดี๋ยวเราจะให้ดูลูอี้นะทุกคน ว่าจะเป็นยังไง อ่ะ อันนี้คือเราจะลองเล่นคนเดียวเลยแล้วกันนะทุกคน ถือว่า เดี๋ยวเราจะให้ดู skin เลยนะ คือลูอี้อ่ะก็ล่อได้ปกติเลยนะทุกคน เราใส่สปีดรีดชุดกับอะไรสักอย่างนี่แหละทุกคน ก็มันจะเป็น skin อีกอันนึงแล้วก็เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนแต่เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ มาก็ถึงเวลาที่ทุกคนจะรอคอยนะคะ แต่บางคนเนี่ยรอคอย skin นี้บ้างคือ skin นี้มันคุ้มมากไหมก็ มันถือว่าก็คุ้มนะทุกคนเอาไปแต่งตัวสวยๆได้ด้วย นี่เห็นไหมทุกคนว่าเรายังไม่มีตัว main สักตัวเลยแต่เราขาดแค่ตัว main นะ ประมาณมี 4 ตัวได้แล้ว แต่คือเชลลี่เราปลดล็อกได้ 86%ก็คือใกล้ครบแล้วนะทุกคน อันนี้คือแบบ ไม่แบบ น่าจะไม่ค่อยเก็บ research ของน้องอะเนาะ คือส่วนมากเราเล่น Grow a Garden เนาะทุกคน แต่ว่า Forsaken เราก็เล่นนะทุกคน แต่ว่าเราไม่ค่อยชอบ Forsaken ไง แต่ว่าเพื่อนบางทีเพื่อนชวนเล่นนะ มา เดี๋ยวเรามาเปิดที่ชั้นหนึ่งกันเลย เดี๋ยวทุกคนรอนะคะ ไป เดี๋ยวเราจะไปหา Twisted เนาะว่ามันอยู่ตรงไหนอะไรประมาณเนี้ย ถ้าเราหาเจอแบบ เดี๋ยวเรามาบอกทุกคน นี่ทุกคนดูนะ น้องก็มี skin ที่จะล่อได้นะทุกคน เพราะว่าเห็นไหมเห็นไหมตอนเวลาที่น้องล่อ อันนี้คือน้องเดินช้าก่อนอย่างนี้ตอนที่มีแบบสามหัวใจอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยนี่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  นี่นี่นี่น้องก็จะวิ่งไวขึ้นเหมือนเดิม โอซิก็มา ประมาณนี้ ปะเฮ้ยคือมันเป็น skin สายล่อจริงๆ อ่ะเดี๋ยวรอให้ดู นี่เหลือหนึ่งหัวใจน้องก็จะวิ่งเร็วมาก วิ่งได้ประมาณ5%เลยคือ อันนี้ คือดีมาก รอได้ด้วยนะทุกคน อือหือคือไม่ต้องกลัวเลยคือจริงนะ ทุกคนเราจะบอกว่า คือ skin มันใช้คุ้มนะ เดี๋ยวเราจะมาลองตัวต่อไปได้เลยคือลูอี้ก็ปกติเลยนะทุกคนก็ล่อปกติได้เลย มามามา เดี๋ยวเราจะให้ดูตัวต่อไป ตัวต่อไปที่ทุกคนยังไม่ เดี๋ยวตัวต่อไปนะคะ ที่ทุกคนยังไม่ บางตัวทุกคนไม่มีไง ตัวต่อไปคือตัวนี้ละกันทุกคนยาต้ายาต้า ไม่แน่ใจอ่านถูกหรือเปล่านะยาต้า ยาต้าเลยยาต้า เดี๋ยวเราจะใส่ skin สายปั่นนะทุกคน คือมีแบบแทบจะ skin หลายตัว เดี๋ยวเราขอเอาสายปั่นมาก่อนหนึ่งสองคือ น่าจะปั่นได้เหมือนเดิมเลยนะ ก็คือปั่นได้เหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน ก็ถือว่าไม่ได้แย่ขนาดนั้น เดี๋ยวเราจะให้ดูการปั่นของยัตต้านะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ แต่ถ้าเราชั้นหนึ่งเราปั่นไม่ทันก็เดี๋ยว ไปรีวิวชั้นต่อไปเลย ก็ปั่นเหมือนเดิมนะคะ แต่ดูการเดินของ เดี๋ยวเราจะให้ดูการเดินของน้องนะ นี่ไงทุกคนตัวที่เราบอกนะคะ V นี่ ตัวนี้เลย V เนี่ยสีเขียวๆเลยตรงเนี้ยเนี่ย V เนี่ยเราไม่มีนะ เพราะว่า อันเนี้ยเราปลดล็อก Twisted V ได้ 38% แต่ว่าถ้าเจออีกก็ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ นี่เชลลี่เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการเดินก่อนอุ้ยมันเหมือนมีแสงแบบ เหมือนมีแสงแบบ เรียกว่าไงวะ ก็คือแสงวิ้งวับอะเนาะดาวมันคล้ายๆแสงสว่างแบบสีรุ้งๆอะการเดินของน้องคือแบบหางมันสวยมากทุกคนสังเกต คือ stamina น้องก็ต่ำเหมือนเดิม คืออะไรก็คือเหมือนเดิมหมด เดี๋ยวอันนี้คือเราจะใส่สายปั่นระเบิดควันเหรอ ก็ปั่นเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนก็คือเป็นตัวปั่นเหมือนเดิมนะ แต่เราจะดูการเดาะลูกอมของน้องนะ เราจะให้ดูการเดาะลูกอมของน้อง นี่น้องก็เดาะได้เหมือนเดิมเลยนะเนี่ยทุกคน นี่น้องเดาะได้เหมือนเดิมเลยลูกอมอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยค่ะ เราขออนุญาตไปหา Twisted ก่อนนะทุกคน มันน่าจะมี Twisted เหล่านี้อุ้ยชิโป ทุกคนไปดูตัวต่อไปกันเลยนะ ตัวต่อไปก็เป็นบลอดนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะลองเล่นคนเดียวเดี๋ยวเราจะลองวางพ็อปให้ว่าน้องจะเป็นยังไงนะ ถ้าเราจะวางพ็อปอะไรประมาณนี้ นี่นะคะ ตัวนี้เลยค่ะบอทนะ นี่คือ skin ใหม่ที่เข้ามาใน แดนดี้เวิลด์ นะคะทุกคน มาเดี๋ยวเราไปดูน้องบอทกันเลยค่ะ บอทมันทำอะไรได้บ้างนี่เราจะเข้าไปในลิฟเชลลี่เลยนะทุกคน แล้วก็รอนะอุ้ยโซโต้อย่าเข้ามา คือมันเหมือนจะอัปเดตแล้วนะจาก10เทปเป็น20เทปนะคะทุกคน ไม่แน่ใจจริงหรือเปล่านะทุกคน แต่ไม่ใช่เราจาก10เทปมันอัปเดตเป็น20อะทุกคน ไม่รู้ว่าอัปเดตเป็น20หรือยังตอนเนี้ย ทุ่งทุ่งทุ่ง เพราะว่ามันก็มีการอัปเดตบางทีนะ แต่บางทีก็ไม่ได้อัพนะทุกคน มาแล้วก็รอเลย เดี๋ยวเราจะใส่ skin ล่อแล้วกันนะ สปีดรีดชูดกับ นี่นะคะทุกคน สุนัขตุ๊กตา สุนัขตุ๊กตา มาปิดเลยลูก ปิดเลย นี่นะคะ skin เฮ้ยแต่โทรศัพท์เราของเรามันเป็น20นะทุกคน แต่อันนี้10เทป นี่นะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเก็บให้ถึง10เทปแล้วเราจะมาพิสูจน์วางกันทุกคนว่าน้องอ่ะจะออกหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ แล้วพอโดนทวิตเต็ดไล่แล้วเราจะวางนะคะว่ามันจะแบบ เป็นแบบไหนนะคะทุกคนโอ๊ย กูเกือบโดน หนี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  หนีก่อนหนีก่อน อีกู เกือบโดนไอ้กูเล่นงานนะทุกคน มา เราก็ จะไป หาเทปแล้วกันนะทุกคน เพื่อเราจะมาวางพ็อปนะ นี่ไงทุกคนเทป เดี๋ยวเราจะวางก่อน เดี๋ยวเราวางให้ดูแล้วเราจะล่อทวิตเต็ดมาให้ นี่ทุกคนพ็อปของน้องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่แบบนี้เลย น่ารักมากอะ่ะ เดี๋ยวเราจะล่อชิมโพมานะคะ ชิมโพมานี่หน่อย เก็บนี่หน่อย เอาพ็อปเราหายอะทุกคน ไม่ทันจริงๆ อันนี้คือบอกตรงๆเลยนะว่าไม่ทันนะคะทุกคน แต่ว่าเทปมันก็สามารถแบนได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวตอนนี้คือเราจะพิสูจน์จริงๆแล้วนะทุกคน คือเดี๋ยวเราจะวางไว้นะ แล้วก็จะ เมื่อกี้เราแค่ให้ดูหน้าตาเฉยๆ เดี๋ยวเราจะวางไว้ตอนที่มันแบนนะคะทุกคน แล้วทวิตเตอร์เดินมาเหยียบ คือจะขอบอกตรงๆว่าให้ทวิตเตอร์เดินมาเหยียบ นะทุกคน เดี๋ยวเราถ้าเราเจอทวิตเตอร์เดี๋ยวเราจะ เข้าไปหาก่อนได้ไหมเนี่ย เรายังไม่เจอเลยตอนเนี้ย จะชิมปูแล้วก็กู คือมันมี2ตัวเหรอตอนเนี้ย เฮ้ยทุกคนตอนเมื่อกี้เห็นมันแบนไหมเพราะว่าเมื่อกี้เราเห็นมันแบนด้วยอ่ะทุกคน มาเดี๋ยวต่อไปตัวต่อไปนะ ตัวต่อไปก็คือ Dazzle and Dazzle นะทุกคน ก็ จะเดินช้าเราก็ปั่นไวเหมือนเดิมหรือเปล่าเดี๋ยวเราตอนนี้คือ Dazzle เราจะเล่นนะทุกคนอ่ะ Dazzle นะ โค Dazzle ตัวนี้เลยนะ ที่เป็น skin ใหม่เหมือนกันเนาะ ก็อาจจะแบบ เดี๋ยวเราจะดูเลยละกันว่า อันนี้คือแบบเราจะเล่น Dazzle ใช่ไหม มันน่าจะแบบ ก็อาจจะแบบ ตายง่ายอยู่มั้ง แต่ว่าชั้นสองเราเขาบอกว่ามันจะปั่นเร็ว ชั้นหนึ่งมันจะเดินเร็ว แต่ชั้นสองมันแค่จะแบบ วิ่งช้าเฉยๆ เดี๋ยวเราจะใส่สายปั่นไปก่อนละกันนะทุกคน เพราะว่าเผื่อบางทีมันปั่นเร็วชั้นสอง ก็คือชั้นหนึ่งเนี่ยเราเคลียร์ให้เสร็จปุ๊บแล้วเราไปชั้นสองปุ๊บ แล้วเราก็จะแบบ ปั่นให้ดูนะว่าเร็วแค่ไหน เอาจริงๆแล้วเราจะปั่นให้ดูเหมือนกัน อ่ะก็คือถอดออก item ออกหมดเลยนะ คือเราจะเอาอันนี้ไปนะที่นม แล้วก็เอา แว่นขยายของเดเจอร์จริงๆแล้วเชลลี่ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้เจอตัว main ไหมแต่ว่า คือเรามารีวิวให้ดูจริงๆนะทุกคน คือมารีวิว skin ให้ดูจริงๆนะ แบบจริงๆเลยอ่ะ เดี๋ยวเรา เอ้ยนะ อ๋อ เมื่อกี้ตกใจหมดเพราะว่าเห็นชั้นหนึ่งมันเดินช้าๆเนี่ยทุกคน นี่นะทุกคนมันก็จะแบบ เดินเร็วอย่างนี้นะ แต่ชั้นสองมันจะปั่นแทนนะทุกคน ชั้นสองมันจะปั่นแทน ชั้นหนึ่งมันจะเดินเร็วก็คือง่ายๆเลยนะทุกคน ชั้นหนึ่งมันจะเดินเร็ว แต่ว่าคือมันจะปั่นช้า เดี๋ยวชั้นเลขคี่เดี๋ยวก็ต้องเดินช้านะทุกคน เดี๋ยวมันก็ต้องเดินช้าทุกคน เดี๋ยวรอดูนะว่ามันจะเดินช้าหรือเดินเร็ว แต่ว่าชั้นสองอ่ะ มันจะปั่นเร็วนะทุกคน คือชั้นเลขคู่ มันน่าจะวิ่งเร็ว ชั้นเลขคี่มันน่าจะแบบ เดินช้า แต่ว่ามันปั่นเร็วนะทุกคน เลขคู่หรือเลขคี่ มาทุกคน เราก็จะแบบทำการปั่นไปเลยนะ เดี๋ยวพอชั้นสองเราจะให้ดูนะว่ามันปั่นเร็วแค่ไหน เพราะว่าที่เราใส่ skin สายปั่นนี้เพราะชั้นหนึ่งมันปั่นช้านะทุกคน แต่ชั้นสองมันแบบ มันจะ ไอเนี่ยทุกคน มันจะปั่นเร็ว เดี๋ยวเราจะให้ดูตรงๆเลย แต่ชั้นหนึ่งคือเดินเร็วก็คือสบายอยู่นะ ดีกว่าเดินช้า แต่ว่าถ้าเดินช้าจริงๆก็ไม่เป็นไรนะทุกคน เพราะชั้นสองก็เดี๋ยวรอปั่นให้ดูเลยละกัน แต่ถ้าแบบจะแบบปั่นช้าจริงๆเนี่ย คือเราก็ต้องใส่สายปั่นมานะ เพราะว่า ชั้นหนึ่งมันแค่เร็วๆใช่ไหมล่ะ วิธีแกน แอบ ไปเลยทุกคนเราก็จะปั่นเลยนะ นี่นะทุกคน เราจะยอมแบบ เพื่อที่จะใส่ของปั่นมา เดี๋ยวชั้นสองรอดูได้เลย อุ้ยป๊อปปี้ วันนี้เราอาจจะลงคลิปดึกหน่อยนะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าทุกคนนอนกี่ทุ่มหรอ คอมเมนต์มาบอกหน่อย ทุกคนนอนกี่ทุ่มอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ เราจะใกล้เสร็จแล้วทุกคน ทีแกน ขัดจังหวะจริง นี่นะทุกคน มาแล้วทุกคน เกือบแล้ว นี่ทุกคนชั้นสองเห็นไหม เราบอกแล้วมันจะเดินช้า เห็นปะ แต่ว่ามันจะปั่นเร็ว เดี๋ยวให้ดูจริงๆนะ นี่มันจะเดินช้าแต่มันจะปั่นเร็วนะทุกคน รีบเปิดรีบเปิด เปิดสักทีดี ฉันรออยู่นะ นี่ไงเครื่องเรารีบเปิด เฮ้ยทุกคน เห็นไหมมันปั่นเร็วจริง ทุกคนเราบอกแล้วว่ามันจะปั่นเร็วจริงๆนะ ตอนนี้ก็คือ ขอ มาทุกคนเดี๋ยวเราให้ดูนะปั่นเร็วจริง ถ้าไม่มี skill นี่เห็นยังทุกคนเราให้ดูใกล้ๆแล้วนะ เห็นไหมเราบอกแล้วว่ามันจะปั่นเร็วนะทุกคน ก็คือ skin นี้ถือว่าใช้ได้เลยนะ ก็ไม่ได้แย่มากนะทุกคน ก็คือคลิปนี้ก็ขอจบลงเป็นที่เรียบร้อยก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายนะทุกคน